3 สิ่งต้องรู้ก่อนเริ่มต้นขายสินค้าผ่าน ebay.com สวัสดีครับผมโค้ชศักดาออนไลน์เมเกอร์นะครับก็เป็นผู้สอน เป็นผู้แนะนำการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay.com เนื่องจากว่า eBay เนี่ยนะครับเป็นเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ระดับโลกนะครับเขาก็จะมีกฎระเบียบอยู่ค่อนข้างมากมายวันนี้ 3 สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มต้นขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay ข้อแรกนะครับก็คือทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่าสินค้าอะไรที่ขายดีบน eBay นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องนะครับทำ Data Mining หรือ Research หาสินค้าขายดี 2 นะครับ ค่าธรรมเนียมต่างๆ eBay ที่เราจะต้องรู้เป็นพื้นฐาน 3 ระบบการจัดส่งสินค้าใน eBay เป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายทั้ง 3 ข้อนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับเอาข้อแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของการทำ Data Mining Research หาสินค้าขายดี เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าคนต่างประเทศเขาต้องการหาสินค้าไทย แบบไหนบ้างแล้วก็สินค้าตัวไหนเป็นที่ต้องการของฝรั่ง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะหลายๆคนเนี่ยลงขายสินค้าแล้ว เกิดอาการขายไม่ดีนะครับก็ประมาณว่าลงขายแล้วแป๊ก เพราะฉะนั้นเราอาจจะยังไม่รู้สินค้าที่มีความต้องการของลูกค้าดีคนจะต้องทำ Data Mining หรือหาสินค้าขายดีบน eBay ให้ได้เสียก่อนนะครับ 2 นะครับค่าธรรมเนียมของ eBay ถึงแม้ว่าสำหรับผู้เริ่มต้นหรือมือใหม่เลยนะครับ eBay จะอนุญาตให้ทุกคนเนี่ยวางขายได้ฟรีนะครับสำหรับ 50 ชิ้นแรกนั่นก็หมายความว่าเรานะครับสามารถวางขายสินค้าฟรีได้ 50 ชิ้นแรกชิ้นที่ 51เนี่ยค่าธรรมเนียมค่าวางสินค้านะครับ อยู่ที่ชิ้นละ 0.30 นะครับก็เป็นเงินไทยประมาณสัก 9 บาทถึง 10 บาทประมาณนี้นะครับ การวางแผนการขายก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับมือใหม่ คุณจะต้องหาสินค้าที่ขายดีเหมือนกับที่ผมบอกข้อแรกนะครับวาง 50 ชิ้นก่อนสำหรับ 50 ชิ้นแรกนอกจากเขาจะไม่เก็บค่าวางนะครับให้เขาให้เราวางขายได้ฟรีครับเมื่อไหร่ที่แล้วแต่ที่เราขายได้เนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้ eBay ด้วยนะครับ ตั้งแต่ชิ้นแรกเลยก็คือการจ่ายค่าธรรมเนียมให้ eBay เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อนะครับ eBay จะหักค่าธรรมเนียมในการขายสินค้าเนี่ย 10% แล้วก็ PayPal นะครับจะหัก ค่าโอนเงินหรือค่าดำเนินการทางการเงินเนี่ย 5% รวมกันแล้ว 15% เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผู้ขายใหม่เนี่ยข้อ 2 ก็สำคัญมากทุกคนจะต้องศึกษาค่าธรรมเนียม eBay ด้วยต่อมาข้อที่ 3 นะครับสิ่งที่ 3 ที่ทุกคนต้องควรรู้ก็คือ ระบบการจัดส่งนะครับสินค้าจากเมืองไทยไปต่างประเทศ อันนี้สำคัญมาก หลายๆ คนก็ขาดทุนเรื่องค่าขนส่งพอสมควรนะแต่วันนี้ผมจะแนะนำ2ชิปปิ้งหรือ 2 บริษัทขนส่งนะสำหรับ 2 ขนส่งนี้ใช้เป็นประจำชิปปิ้งแรกนะครับก็คือบริษัทขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ ได้เปิดให้คนไทยนะครับส่งสินค้าไปต่างประเทศผ่านระบบ e-package ระบบ e-package เนี่ยก็จะเป็นค่าขนส่งที่ค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าใครขายสินค้าน้ำหนัก 0.001 เนี่ยจนถึง 500 กรัม ค่าสินค้าการขนส่งเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 260 บาท การขนส่งเนี่ยคิดน้ำหนักเป็นหลักนะครับ และระบบการขนส่งของ e-package เนี่ยมี tracking number สามารถติดตามสินค้าได้ ระบบการขนส่งของ e-package จะใช้ระยะเวลาในการขนส่งเนี่ย 2-3 สัปดาห์ ซึ่งก็ไม่นานนะครับ เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นเลยส่งสินค้าแบบราคาประหยัด ต่อมานะครับชิปปิ้งที่ 2 ก็คือการขนส่งของ DHL Express การขนส่งของ DHL Express เนี่ยค่าบริการจะแพงกว่า e-package เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าระยะเวลาในการจัดส่งนะครับ จะรวดเร็ว สินค้าที่เราส่งไปจะถึงมือลูกค้านะครับภายใน 2-3 วัน การส่งแบบ DHL Express ก็จะเหมาะกับสินค้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก เช่นเราขายสินค้ายกแพ็คน้ำหนักตั้งแต่ 2 กิโลขึ้นไปเนี่ยส่ง DHL Express จะคุ้มค่ากว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ระหว่าง e-package และ DHL Express ไม่มีอันไหนดีอันไหนเสียกว่ากันนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองช่องทาง อยู่ที่สินค้าคุณว่าเหมาะกับชิปปิ้งไหนสำหรับ 3 สิ่งที่ต้องรู้ของทุกคนวันนี้ก็ ทุกคนจะต้องศึกษาทั้ง 3 เรื่องนี้ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำ eBay นะครับ แล้วเราก็จะไม่ขาดทุนแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบง่ายดาย ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีความรู้อย่าลืมติดตาม แชร์ กดถูกใจที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ